มาดูโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับ การสอบเข้าเป็นนักเรียนช่างฝีมือทหารนั้นนะครับ ก็จะมีสอบภาควิชาการและพละศึกษานะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันนะครับ ว่าสอบวิชาการมีวิชาอะไรบ้างครับ หัวข้อ 5.1 นะครับ สอบภาควิชาการนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรามาในหัวข้อเรื่อง นักเรียนช่างฝีมือทหารภาคปกตินะครับ ก็จะมีการสอบวิชาที่คัดเลือกนะครับ ก็จะมีสอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย สังคมศึกษานะครับ ภายในขอบเขตหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนต้นของกระทรวงศึกษาธิการม.1 ถึงม.3 นะครับ ลักษณะข้อสอบเป็นแบบปรนัยนะครับ มีรายละเอียดดังนี้นะครับ คณิตศาสตร์นะครับ คะแนนเต็ม 100 คะแนน วิทยาศาสตร์ คะแนนเต็ม 100 คะแนน ภาษาอังกฤษ คะแนนเต็ม 100 คะแนน ภาษาไทย คะแนนเต็ม 50 คะแนน วิชาสังคม คะแนนเต็ม 50 คะแนนนะครับ รวมคะแนนภาควิชาการนะครับ 400 คะแนนนะครับ 400 คะแนน หลังจากที่เราทำการสอบ ภาควิชาการนะครับ และประกาศผลภาควิชาการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็จะไปอยู่ในขั้นตอนของการสอบพละศึกษานะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าพละศึกษานั้นมีอะไรบ้างครับ อยู่ในผนวกคอควายนะครับ การสอบพละศึกษานะครับ ของนักเรียนช่างฝีมือทหารภาคปกตินะครับ การสอบพละศึกษานะครับ จะทดสอบสมรรถภาพร่างกายจำนวน 4 สถานีนะครับ ประกอบด้วยดึงข้อลุกนั่ง ภายใน 2 นาที ดันพื้น 2 นาที และวิ่ง 800 เมตรนะครับ การคิดคะแนนนะครับ ให้คิดเป็นร้อยละนะครับ จากจำนวนครั้ง หรือจำนวนนาทีที่ใช้เวลาปฏิบัติ ผู้ที่เข้าสอบสามารถทำได้ตามตารางดังนี้นะครับ เรามาดูตารางนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ตารางแรกนะครับ เป็นดึงข้อนะครับ ดึงข้อ 10 ครั้งนะครับ ครั้งละ 10 คะแนน รวม 100 คะแนนนะครับ หัวข้อการปฏิบัติก็จะระบุในระเบียบการอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะครับ การปฏิบัติดึงข้อต่อเนื่องนะครับ คะแนนที่ทำได้จำนวนคิดเป็นครั้งนะครับ ก็จะระบุชัดเจนอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ อยู่ในนี้อยู่แล้ว เรามาดูสถานีลุกนั่งนะครับ สถานีลุกนั่ง จับเวลา 2 นาทีนะครับจับเวลา 2 นาที คะแนนเต็มนะครับ 100 คะแนนนะครับจำนวนครั้งที่ทำได้ 34 ครั้งจะได้ 100 คะแนนนะครับ 33 ครั้งจะได้ 97 คะแนนนะครับ ทำได้ 1 ครั้งนะครับ 1 คะแนนนะครับ 2 ครั้ง 4 คะแนนนะครับ ในตารางจะระบุอยู่ชัดเจนนะครับ นักเรียนที่มีความประสงค์นะครับจะสอบนะครับ ก็เข้ามาดูในตารางอีก 1 ครั้งนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ ผ่านไปนะครับ ต่อไปสถานีดันพื้นนะครับ จับเวลา 2 นาทีนะครับจับเวลา 2 นาที คะแนนเต็ม 100 คะแนนนะครับจำนวนครั้งที่ทำเนี่ย 22 ครั้งจะได้ 100 คะแนนนะครับ 21 ครั้งหรือ 21 ครั้งจะได้ 95 คะแนนนะครับ 1 ครั้งหรือ 0 นะครับ 0 2 ครั้ง 0 นะครับ จะมีคะแนนเริ่มตั้งแต่ครั้งที่3นะครับได้5คะแนนขึ้นไปนะครับขึ้นไปรายละเอียดระบุชัดเจนนะครับนักเรียนก็มาดูอีกครั้งนึงนะครับในระเบียบการของนักเรียนช่างฝีมือทหารภาคปกตินะครับ ต่อไปวิ่งระยะทาง800เมตรนะครับวิ่งระยะทาง800เมตรนะครับมาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับคะแนนเต็มของเขาเนี่ย100คะแนนอยู่ที่3นาที15นะครับ คะแนน97คะแนนอยู่3นาที16นะครับ3นาที48นะครับจะได้1คะแนนนะครับ3นาที47จะได้4คะแนนนะครับคะแนนก็จะอยู่ในห่วงนี้นะครับ นักเรียนก็ไปฟิตซ้อมกันมานะครับคะแนนเต็มเนี่ย3นาที15จะได้คะแนนเต็มนะครับ ต่อไปมาดู นะครับการหมายเหตุนะครับเกณฑ์การตัดสินนะครับผู้สมัครสอบจะต้องได้คะแนนรวมไม่น้อยกว่า50%จึงจะถือว่าผ่านนะครับ ได้ไม่น้อยกว่า200คะแนนจากคะแนนรวม400คะแนนนะครับการสอบพละศึกษาสัมภาษณ์ทุ่งทีวาจาและตรวจร่างกายให้นักเรียนเตรียมกางเกงขาสั้น มาด้วยนะครับ ก็จบนะครับในหัวข้อของนักเรียนช่างฝีมือทหารนะครับในการสอบวิชาการและพละศึกษานะครับต้องสอบวิชาการผ่านประกาศผลภาควิชาการเสร็จแล้วนักเรียนก็จะมาสอบพละนะครับ หลักๆก็มีอยู่2หัวข้อนี้นะครับ2หัวข้อนี้ ก็อีกไม่นานก็จะเปิดสอบนะครับก็ขอให้นักเรียนตั้งใจฝึกฝนนะครับวิชาการและพละศึกษานะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวสารนะครับในการสอบต่างๆก็ฝากกดติดตามฝากแชร์ ในช่อง YouTube ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามฟังจนจบคลิปนะครับพบกันในคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ